ขอโทษครับ มีใครมีปัญหาไหมครับ ไม่ใช่นักเลงนะ ปัญหาธรรมะครับ
เนี่ยฮะท่านพูดถึง การฆ่าสามเณร การฆ่าสามเณรนี่มีโทษมากกว่านั้นหมายถึงว่ามากกว่าการฆ่ามนุษย์ ผู้ถึงสรณะ มนุษย์ผู้ถึงสรณะคือฆราวาสที่ถือพระไตรสรณคมเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไปฆ่ามนุษย์ที่ถึงสรณคมไว้ นะครับโทษยังไม่หนักเท่ากับฆ่าสามเณร แต่ก็ต้องเป็นสามเณรจริงๆนะฮะสามเณรจริงๆนะฮะ แล้วก็ฆ่าภิกษุผู้เป็นปุถุชนเนี่ย ก็มีโทษมากกว่าฆ่าสามเณร อันนี้ก็ธรรมดาเพราะว่า เขาถือสิกขาบทมากกว่านะฮะไปตามลำดับ อย่างนี้นะฮะ ท่านก็พูดไว้เยอะนะฮะผมไม่ได้เอามาพูดให้ฟังเพราะว่ามันพูดแล้วก็ ไปไม่ถึงไหนกันทันที <laughs> เดี๋ยวเราต่อดีกว่านะอาจารย์โบต่อเลยดีกว่านะ
อ้าวต่อนะครับ ลืม คาถาที่39นะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน
39
ท่านก็จะพูดถึงความต่างกันระหว่าง ยังเรื่องเดิมอยู่นะครับความต่างกันระหว่างมหากุศลกับมหาวิบากนะครับ ท่านก็บอกว่าพึงแจกแสดงไว้ว่าแม้นอธิบดีธรรมทั้งหลายก็อย่างนั้นเหมือนกัน ย่อมไม่มีในวิบากเหล่านี้เพราะมิได้กระทำฉันทะเป็นต้นให้เป็นธุระเกิดขึ้น นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับเวลาพูดถึงอธิบดีธรรมคืออะไร นะครับ อธิบดีธรรมก็คือฉันทะวิริยะจิตวิมังสาใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่าจะถึงความเป็นอธิบดีธรรมได้เนี่ยก็คือเป็นไปในคราวทำกุศลไง นะครับเพราะว่า ในบางครั้งเนี่ย ถ้าเราจะทำกุศลอะไรบางอย่างซึ่งมันต้องใช้กำลังมาก มันก็จะจำเป็นต้องใส่อธิบดีธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำเป็นให้สำเร็จกุศลอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมเคยสงสัยว่าเอ๊ะ มันจำเป็นไหมเนี่ยมันจำเป็นไหมว่าทุกครั้งที่เราทำกุศลเนี่ยมันจะต้องมี อธิบดีธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งออกหน้าให้สำเร็จกุศลนั้นนะครับ คำตอบที่ได้มาก็คือว่าไม่จำเป็นนะครับ มันจะเป็นเฉพาะกุศลบางอย่างที่มันต้องมีกำลังมาก มันจึงจำเป็นต้องใช้ โดยต้องมือมันจำเป็นต้องมีอธิบดีธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมีฉันทะความยินดีพอใจใคร่กระทำใช่ไหมครับมีวิริยะความเพียร นะครับมีจิตก็คือมีใจฝักใฝ่ นะครับวิมังสาคือมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งออกหน้าในคราวที่กุศลนั้นเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยกำลังจึงจะสำเร็จได้ นะครับ แต่ทีนี้ในวิบาก ท่านก็บอกว่าไม่มีอธิบดีธรรม ท่านบอกว่าไม่มีอธิบดีธรรมประกอบนะครับไม่ได้บอกว่าไม่มีฉันทะวิริยะวิมังสาประกอบ คือฉันทะวิริยะ จิตวิมังสาเนี่ยมีในวิบากได้ มีในมหาวิบากได้นะครับ แต่ว่าถึงแม้จะมีในมหาวิบากได้เนี่ยก็ไม่ถึงฐานะเป็นอธิบดีธรรม นะครับ เป็นอย่างนั้น นี่คือข้อที่ต่างกัน ระหว่างมหากุศลกับมหาวิบากนะครับ ท่านก็พูดไว้เท่านี้นะครับ มีอะไรเพิ่มไหมครับ
ก็เป็นอันว่าเราเข้าใจกันนะฮะ คือสรุปว่า อธิปติธรรมเนี่ยมี4อย่างคือฉันทาวิริยะจิตตะวิมังสาจิตตะก็คือจิตนั่นเองนะฮะวิมังสา แต่ว่าธรรม4อย่างเนี้ย ถึงแม้จะมีอยู่อาจจะไม่เป็นอธิบดีธรรมอันนี้ก็คือ เนี่ยครับที่ได้พูดไปอย่างนี้ ส่วนกรณีที่เกิดกรรมวจรกุศลขึ้นอย่างนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะทำทาน มีฉันทะทำทาน นะครับแต่ฉันทะนั้นน่ะไม่ถึงกับเป็นธุระออกหน้าให้ทำทานนั้นก็ได้ นะเพราะฉะนั้น อาจจะไม่เป็นอธิบดีก็ได้แม้ว่าจะมีฉันทะ นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในวิบากทั้งปวงเนี่ย นะครับ ถึงแม้จะมีธรรมสี่อย่างนั้นอยู่เนี่ยนะครับอย่างในมหาวิบากก็มีนะฮะ ในมหากตวิบากก็มีนะครับมี วิริยะนะมีจิตตะมีวิมังสาอย่างนี้นะฮะ มีจิต แต่ว่า ไม่สามารถจะเป็นอธิบดีธรรมเพราะว่าเป็นธรรมชาติสงบ นะก็แต่ยกเว้นอยู่นะฮะอย่าลืมว่ายกเว้นว่าโลกุตระวิบากแบบเดียวกันกับวิรติเลยนะฮะ โลกุตระวิบากเนี่ยก็มี นะครับแล้วก็เป็นอธิบดีธรรมด้วยก็ด้วยสาเหตุเนี้ยสาเหตุที่ได้อธิบายไปแล้วในเรื่องวิรตินั่นเอง ในโลกุตระวิบาก ในผลจิตคือในโลกุตระวิบากคือผลจิตเนี่ยนะฮะ ก็ด้วยสาเหตุที่ว่าถ้าเป็นกามวจรเนี่ยกามวจรกุศลเนี่ยเขาทำกรรมอะไรก็แล้วแต่อย่างหนึ่งแล้ววิบากมันไปสร้างทีหลัง มันเป็นนานักคณิกากรรมปัจจัยคือ ไปสร้างวิบากทีหลัง นะครับคล้ายๆเหมือนกับมันก็ ยังไงมันก็ขัดตอนไปอะนะฮะแต่ว่าในกรณีที่เป็นโลกุตระกุศลก็คือมรรคจิตเนี่ย พอขณะที่เกิดอยู่นั้นเนี่ยก็มีธรรมะทั้งหลายเป็นอธิบดีอยู่ นะครับศรัทธาก็มีอยู่อะไรก็มีอยู่เพราะฉะนั้น พอ ดับไปเกิดผลจิตตามทันที ธรรมะเหล่านั้นคือสี่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ที่เป็นอธิบดีก็เป็นอธิบดีต่อเลย นะครับมีกำลังต่อนะโดยอุปมาเดียวกัน อย่างนี้นะฮะ ก็ไม่มีฮะมีแค่นี้เอง
เวลาลืมบอกไปว่าเวลาจะเป็นอธิบดีนะครับก็ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เป็นไปพร้อมทั้ง4ตัวนะครับก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งออกหน้าเป็นประธานไปอย่างอื่นนะครับ แต่ทีนี้ท่านพูดถึงอีกอย่างนึงคือว่าคำนี้เราไอ้ธรรมะสี่อย่างนี้เราเคยได้ยินในชื่ออื่น นะครับแทนที่ท่านจะเรียกอธิบดีท่านก็ไม่เรียกอย่างนั้น ท่านไปเรียกว่าอิทธิบาทสี่ก็คือมีฉันทะวิริยะจิตวิมังสาเหมือนกันนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมในบางทีก็เรียกว่าอธิบดีธรรมบางทีก็เรียกอิทธิบาทสี่นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าคำว่าอิทธิบาทเนี่ยเป็นบาทให้สำเร็จฤทธิ์ พอดีฤทธิ์มันมีสองอย่างก็คือทางสมถะและวิปัสสนานะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นบาทให้สำเร็จฌาน แล้วก็สำเร็จมรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบุคคลเจริญสมถะจะสำเร็จได้เนี่ยก็ต้องอาศัยอิทธิบาทสี่ อย่างใดอย่างหนึ่งออกหน้านะครับไม่งั้นก็ไม่อาจจะสำเร็จฌานได้อย่างที่เราเคยเรียนแม้การเจริญวิปัสสนาก็อย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็ต้องมีทำสี่อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งออกหน้าจึงจะสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนชื่อว่าเป็น อิทธิบาทสี่ด้วยเหตุอย่างนี้นะครับแต่ธรรมะตัวเดียวกัน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ กลับแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกก็คือ อย่างอธิบดีเนี่ย เป็นอธิบดีทำได้ไหมในอกุศล เราเรียนกุศลอยู่เงี้ย ในอกุศลก็ได้นะอาจารย์นงนุชเมื่อกี้ ถ้าอาจารย์เรียกอาจารย์นงนุช เป็นอกุศลก็เป็นอธิบดีได้ แต่มันเกิดไม่ได้ก็คือวิมังสาเท่านั้นเองเพราะวิมังสาเป็นตัวปัญญานะฮะอีก3อย่างที่เหลือเนี่ยสามารถเป็นอธิบดีทำ กับอกุศลได้ คืออกุศลเนี่ยมีกำลังด้วยอธิบดีได้นะฮะอันนี้ก็อย่าลืม แล้วก็มันก็มีเกร็ดอีกนิดหน่อยก็คือในเรื่องของโลกุตระที่จริงเรียนไปถึงตรงนั้นแล้วถึงจะมาพูดก็ได้แล้ว นะครับยังไม่ได้ไปพูดถึง
ครับ
เอาไว้พูดใกล้ถึงตรงนั้นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวฟั่นเฟือไปนะฮะต่อดีกว่าอาจารย์โบ
คาถาที่40นะครับทีนี้ท่านจะพูดถึงตัวมหาวิบากโดยตรงแล้วครับว่าทำไมถึงเป็นอสังขาริกสสังขาริก ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ส่วนคาถาที่40คือส่วนวิธีการแห่งอสังขาริกและสสังขาริก ในวิบากทั้งหลายวิญญูชนพึงทราบได้ด้วยบุญ ก็คือกุศลอันเป็นเหตุมาและด้วยปัจจัยนะครับ คาถาเนี่ยนะฮะท่านพุทธทัตตะผู้แต่งคัมภีร์เนี่ยครับท่านยกเอามติของอาจารย์สองท่านมาพูดถึง นะครับขอให้ฟังไว้ก่อน แล้วอาศัยเราเป็นผู้เรียนไว้เยอะแล้วจะรู้ว่าอันไหนใช่หรือไม่ใช่เพราะตามธรรมเนียมท่านมีมารยาทท่านไม่บอกว่าอันไหนผิดหรืออันไหนถูกนะครับ เดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมอ่านแล้วจะถามแล้วกันว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ มีมติอยู่สองอาจารย์นะครับคือมติของมหาเถระชื่อว่ามหาทัตตเถระ อยู่ที่โมละวาทีวิหารนะครับท่านก็กล่าวถึงว่า วิบากเนี่ยจะเป็นมหาวิบากเนี่ยจะเป็นอสังขาริกหรือสสังขาริกเนี่ยก็คือโดยบุญอันเป็นเหตุมา พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเรา ไม่ครับจะเป็นถ้าเราก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าวิบากของเรา เป็น มี8ดวงคือจะเป็นอสังขาริกนะครับถ้าวิบากเราเป็นอสังขาริกก็แปลว่ากุศลที่เราทำแล้วจะส่งผลให้ได้วิบากอย่างเงี้ยกุศลนั้นก็ต้องเป็นอสังขาริกเหมือนกัน ถ้าเราได้วิบากที่เป็นสสังขาริก มันก็แปลว่ากุศลที่ทำวิบากให้ตั้งขึ้น เป็นสสังขาริกเหมือนกันนี่คือคำอธิบายว่า ได้มาโดยบุญอันเป็นเหตุมาคืออย่างนี้นะครับ หยุดก่อน ตกลงคำพูดนี้มันจริงไหม เราใช้ความรู้ปริเฉทที่หนึ่งที่เราเรียนมาตอบได้นะครับอันนี้เราเพิ่งเรียนไป เมื่อครั้งก่อนหน้านั้นนะครับที่เราพูดถึงว่า บุญอย่างไรให้วิบากได้เท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องนั้น เราก็จะตอบได้ว่าที่มหาเถระรูปนี้บอกว่า วิบากจะเป็นอสังขาริกหรือสสังขาริกก็ขึ้นอยู่กับกุศลนั่นแหละ ที่เป็นเหตุให้ได้วิบากเหล่านี้มาต้องเหมือนกันก็คือถ้ากุศลเป็นอสังขาริกวิบากก็เป็นอสังขาริก ถ้ากุศลเป็นสสังขาริกวิบากก็เป็นสสังขาริก ไอ้คำพูดอย่างเงี้ยมันจะถูกไหม ถามคนที่คนไหนดี ให้อาสาตอบไม่ยากคำถามนี้ไม่ยาก นะครับ เอาง่ายๆไม่มีใครตอบเดี๋ยวผมก็ตอบเองอยู่นั่นแหละ อย่างตอนที่เราเรียนเรื่องมหากุศลใช่ไหมครับอย่างเวลามหากุศลท่านก็พูดถึงว่า ถ้ามหากุศลนั้น ถึงพร้อมด้วยการมีกำลังประกอบกับญาณถึงพร้อมด้วยการสาม เวลาให้วิบากนะครับก็ให้วิบากได้ครบทั้ง16ดวงเลยซึ่งใน16ดวงนั้นเราแยกเป็น2ส่วนแล้วกันง่ายๆคือ ที่มีเหตุกับที่ไม่มีเหตุ ไอ้ที่มีเหตุนี่มันมี2อย่างใช่ไหมครับคือที่เป็นอสังขาริกก็มีที่เป็นสสังขาริกก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดก็ไม่จำเป็นว่าวิบากจะเป็นอสังขาริกแล้วเนี่ยมันต้องมาจากกุศลที่เป็นอสังขาริกไม่จำเป็นแล้ว มันจะมาจากกุศลอย่างไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านก็บอกไม่จำกัด นะครับจะเป็น กุศลเป็นสสังขาริกแต่ก็ให้วิบากที่เป็นอสังขาริกได้ นะครับข้อนี้คือไม่ใช่ นะครับ แต่ส่วนที่ใช่คืออันที่สองนะครับ ผมพูดผิดไหมครับ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดครับ
ส่วนอันที่สองว่าโดยปัจจัยเนี่ย อันนี้เริ่มยากนิดหนึ่งแล้วในโดยปัจจัยเนี่ยเดี๋ยวอันไหนที่อาจารย์ธนพลพูดไปแล้วเนี่ยผมก็จะไม่พูด มันจะยืดเยื้อนะครับเวลาถ้าพูดถึงปัจจัยเนี่ยก็คือ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ หน้าที่ของมหาวิบากก่อนนะครับหน้าที่ของมหาวิบากเนี่ยมันมีอยู่4อย่าง นะครับคือปฏิสนธิภวังค์ จุติแล้วก็ตถาลมณะ ซึ่งมันต้องแยกพูดเพราะเหตุมันต่างกันก็คือเราจะมาพูดถึง มหาวิบากที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติก่อนนะครับ มหาวิบากที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิเพราะพูดคำเดียวได้ไหมปฏิสนธิ มันยาว มหาวิบากที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิเป็นต้นเนี่ยนะครับ ถามว่า จะเป็นอสังขาริกจะเป็นสัตสังขาริกเนี่ย มันได้มาอย่างไงนะครับ ท่านก็บอกว่ามันได้มาก็คือว่าเมื่อ ในภพก่อนใกล้ตายนั่นน่ะภพก่อนหน้านั้นตอนใกล้ตายนะครับ การที่เราเวลาตอนใกล้ตายอาจารย์ธนพลก็พูดถึงแล้วว่าในวิถีสุดท้ายคือในมรณาสันวิถีเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นก็คือมีชวนะแล่นไป5ขณะปรารภอารมณ์3อย่าง นะครับคือกรรมกรรมนิมิตคตินิมิต เพื่อประโยชน์แก่ ปฏิสนธิที่จะตั้งขึ้นในภพถัดไป ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่าอารมณ์3อย่างนั้นมันได้มาอย่างไง นะครับ มันก็ได้มาสองวิธี สองวิธีก็คือว่าได้มาเอง ก็คือ พูดได้มาเองนี่มันเข้าใจยากเอาพูดเอาตรงข้ามก่อนดีกว่า อารมณ์ที่ได้มาเนี่ยคือต้องมีคนกระตุ้นชักชวนเราใช่ไหมครับ ต้องมีคนมา ชักจูงเราให้เรานึกถึง กรรมที่ดีๆนึกถึงการกระทำที่ดีๆใช่ไหมครับอย่างที่ท่านชอบยกตัวอย่างว่า อย่างเวลา ย่าเราใกล้จะตายเนี่ยเราก็เรียนธรรมะเราก็รู้ใช่ไหมครับเราเห็นว่าไม่รอดแน่ๆนะเราก็เห็นว่าเขา ชอบไปวัดไปทำบุญแล้วก็ชวนคุยเรื่องบุญให้เขา จิตใจระลึกถึงบุญที่เขาเคยทำอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เกิด ปลื้มใจในสิ่งที่เราพูดถึงแล้วไปนึกถึงบุญ นะฮะอย่างเงี้ย เวลาวิบากตั้งขึ้นในภพถัดไปเนี่ยก็เป็นสัตสังขาริก เนื่องด้วยว่าอารมณ์ที่เราได้มาเนี่ยมันอาศัยการชักชวนจากคนอื่นเราถึงนึกถึง อารมณ์ที่ดีได้ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า อีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ต้องอาศัยการกระตุ้นชักชวนจากคนอื่นแม้กระทั่งตัวเองก็ไม่กระตุ้นนะครับ นึกถึงได้เอง นึกถึงกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตได้เองอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นอาสังขาริก นะครับ เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่คือได้โดยปัจจัยคือเป็นอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ข้อที่ พึงระวังนะครับก็คือว่า ท่านก็บอกว่า เราฟังอย่างนี้แล้วเราก็รู้ใช่ไหมครับก่อนตายนี่ต้องระลึกถึงสิ่งที่ดีๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเราก็ได้อาศัยการที่เราเรียนมาดีแล้วก็เรารู้ถึงวิธีการอย่างนี้ เราก็สอนตัวเองอะว่าเวลาใกล้ตายก็นึกถึงสิ่งที่มันเป็นกุศลนะเราจะได้ไปภพภูมิที่ดีจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คิดมันคิดได้ทำได้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านก็บอกอยู่แล้วว่าตอนตายเนี่ยจิตเรามันอ่อนไงครับแม้เราจะกระตุ้นอย่างนั้นเนี่ยโอกาสถึงเวลาจริงๆเวลาจะตายจริงๆเนี่ย มันเปลี่ยนได้ไงมันเปลี่ยนจากอารมณ์ที่มันเปลี่ยนจากกุศลมาเป็นอกุศลได้เปลี่ยนจากอารมณ์ที่ดีมาเป็นไม่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลว่า จิตตอนใกล้ตายมันอ่อนเนี่ยมันก็จะคล้อยตามความคุ้นเคยของเรามันก็ขึ้นอยู่กับความคุ้นเคยของเรา ว่าปกติเรา ทำอะไรมากกว่ากันคุ้นเคยอะไรมากกว่ากัน มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราว่าขอให้เราคิดแต่สิ่งดีๆแล้วมันจะเป็นไปได้ตลอดรอดฝั่งไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ ท่านก็ว่าไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถึงตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่า วิบากที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังจุติเนี่ยจะเป็นอาสังขาริกหรือสสังขาริกก็ขึ้นอยู่ว่า ในเวลาตายในภพก่อนเนี่ย การได้อารมณ์มาเนี่ยได้โดยมาอาศัยคนอื่นกระตุ้นชักชวนไหมหรือตัวเองกระตุ้นชักชวนตัวเองไหม นะฮะถ้าอาศัยคนอื่นกระตุ้นชักชวนหรือตัวเองกระตุ้นชักชวนเนี่ยก็เป็นสสังขาริก แต่ถ้าเกิดไม่อาศัยคนอื่นกระตุ้นชักชวนหรือตัวเองชักชวนนะครับก็เป็นอสังขาริกเป็นอย่างนั้น นะครับ ซึ่งมันต่างจาก กุศลที่เราเรียนมาใช่ไหมครับกุศลที่เราเรียนมาเนี่ยถามว่ามหากุศลเนี่ยจะเป็นอสังขาริกหรือสสังขาริกมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไร ท่านก็บอกว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยก็คือ ทำที่เป็นสัปปายะได้ทำที่เป็นสัปปายะ ได้อาหารอร่อยไม่ใช่อาหารอร่อยพูดผิด อาหารที่ดี อาหารที่ดีกินแล้วร่างกายกระปรี้กระเปร่านะครับได้อากาศดีๆนะครับ อย่างเงี้ยได้เสนาสนะดีๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุให้กุศลมันเจริญขึ้นได้ด้วยตัวมันเอง นะครับซึ่งต่างจากเมื่อกี้ที่เราพูดถึง นะครับ ว่าเวลามหาวิบากทำกิจ3อย่างเนี้ย การที่เป็นอสังขาริกสังขาริกมันได้โดยประการที่กล่าวมาแล้ว นะครับ ไอ้ที่พูดถึงเนี่ยอาจารย์พูดตั้งหลายหลายชั่วโมงพอดีอาจารย์ธนพลพูดไปหมดแล้ว ผมก็เลยไม่ต้องพูด เพราะว่าอาจารย์ลงรายละเอียดว่ากรรมเป็นยังไงกรรมนิมิตเป็นยังไงคตินิมิตเป็นยังไงนะครับผมก็เลยตัดตอนทั้งหมดเลย จะได้ไปเร็ว เสร็จแล้ว ก็พูดถึงว่าถ้าเกิดว่ามหาวิบากเนี่ยทำกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือตถารมณะ ถามว่า ตถารมณะเนี่ย มันจะเป็นอสังขาริกสสังขาริกได้ไงนะครับท่านก็บอกว่าด้วยความที่ตถารมณะเนี่ยมันเกิดตามชวนะ มันก็เลยคล้อยตามชวนะ เวลาเราพูดถึงชวนะก็คืออะไรชวนะที่เป็นกุศล หรือเป็นอกุศลใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมถึงปูทางไว้ก่อนว่า จะเป็นกุศลก็คือได้ทำที่เป็นสัปปายะ กุศลก็เป็นอสังขาริกใช่ไหมครับ ถ้าทำที่ไม่เป็นสัปปายะ กุศลเราก็เป็นสสังขาริก ไอ้ตถารมณะเนี่ยมันขึ้นวิถีแล้วมันคล้อยตามชวนะมันเกิดตามชวนะไปเนี่ยมันก็เป็นไปตามชวนะนั้น นะครับ นี่คือว่าโดยปัจจัย พูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามันพูดได้สองอย่างตถารมณะเนี่ยจะเป็นสสังขาริกอสังขาริกขึ้นอยู่กับ ชวนะก็ได้พูดตามชวนะก็ได้ว่าชวนะเป็นอสังขาริกด้วยเหตุอะไรเป็นสสังขาริกด้วยเหตุอะไรมันก็เป็นไปตามนั้น หรือเราจะพูดเหตุโดยตรงก็ได้ว่าตถารมณะจะเป็นสสังขาริกก็ด้วยว่าได้ทำที่เป็นอสัปปายะ หรือถ้าจะเป็นอสังขาริกเพราะได้ทำที่เป็นสัปปายะ เราพูดถึงเหตุเลยก็ได้นะครับ เราก็น่าจะเข้าใจกัน ก็เป็นอย่างนี้ ลืมบอกไปว่าในที่บอกว่าเป็น เวลาดูคำพูดท่านเราก็รู้ว่าใครถูกใครผิดนะครับเวลาใน คำพูดที่สองว่าโดยปัจจัยเนี่ยท่านบอกว่า พระเถระรูปหนึ่งกล่าวก็คือพระจุลนาถเถระผู้ทรงพระไตรปิฎก เราอ่านที่นี้เราก็รู้แล้วว่าคนไหนพูดถูกพูดผิด เพราะในรูปแรกเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าผู้เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกนะมาพูดถึงรูปที่สองนะครับ
พูดด้วยครับ
พูดได้เลยครับอ๋อครับ
พูดด้วย เดี๋ยวผมเสริมให้ดีกว่านะตรงนี้ผมเสริมให้แล้วกัน
ได้ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะก็คือ ทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของเมืองที่เมืองสาเกตที่ผมเคยเท้าความให้เข้าใจนะฮะมีพระเถระสามท่านพูดให้ความเห็นสามอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของวิบากที่เป็นตถาลัมพนะ นะฮะเวลาเกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะ พระจุลพยะพูดก่อนนะพระจุลพยะเถระซึ่งเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก นะฮะ พูดก่อนจากนั้นพระมหาทัตตะมาพูดตาม นะแล้วก็ถึงจะเป็น ท่านที่สามนะฮะแต่ท่านที่สามไม่ได้เอ่ยถึงตรงนี้เพราะท่านที่สามก็ท่านก็เห็นด้วย
ครับ
ในท่านที่สองนะฮะทีนี้ ความเห็นไม่ตรงกันที่ไม่ตรงกันก็คือว่าที่จริงไม่ใช่ท่านพุทธตะที่เขียนพระคัมภีร์นี้นะฮะ ท่านพุทธตะเขียนพระคัมภีร์นี้ก็เขียนตาม อัตถสาลินี นะครับอัตถสาลินีซึ่งเป็นอรรถกถาของ ธรรมสังคณีนะครับคือพระอภิธรรมใหญ่ ซึ่งในพระอรรถกถานั้นเนี่ย คนที่แปลจริงๆก็คือท่านพุทธโฆสะเป็นคนแปลนะฮะแล้วก็แปลออกมาก็ตรงกัน คือตรงกันก็คือว่าเอายกเอาคำของพระเถระทั้งสามเนี่ยมาพูดให้เราฟังว่าแต่ละท่านเห็นยังไง ท่านแรกเนี่ยท่านจุลพยะเนี่ยนะฮะ บอกว่าท่านทรงพระไตรปิฎก มหาทัตตะก็ทรงพระไตรปิฎกนะฮะไม่ที่อยู่ที่โมรวาปีก็ทรงพระไตรปิฎกเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าความเห็นเนี่ยไม่ตรงกันตรงนี้ก็คือว่า ท่านจุลพยะนี่เห็นว่าการที่อสังขารกับอสังขารเนี่ยจะเกิดในวิบากเนี่ยที่เป็นตถาลัมพนะเนี่ยนะฮะ จะเกิดขึ้นเนี่ยในลักษณะที่ไม่แน่นอนไม่ใช่ว่า จิตที่เป็นกุศล อย่างนี้มหาวิบากอันเนี้ยที่จะเกิดตามมหากุศลเนี่ยนะฮะ มหากุศลนั้นถ้าเป็นอสังขาริก มหาวิบากที่เกิด